เป็นที่พักให้ใครๆเมื่อเหนื่อยล้า สุดท้าย แต่สุดท้าย ทำไม เปรียบเหมือนใจ แต่สุดท้ายทำไมจึงถูกทิ้งเปรียบเหมือน ต่างคนต่างใช้งานมัน ต่างคน ต่างคนก็ใช้งานมัน เปรียบเหมือนใจ ของฉันที่ถูกทิ้ง เปรียบเหมือนใจ ของฉันที่ถูกใช้ ถูกทิ้งไป ที่ถูกเธอทิ้งไปตามกาลเวลา ผุพังและสูญทิ้ง เวลา ผุพังและถูกทิ้งไปอย่างไร้ค่า ไร้ค่า นับลา ต่างคนก็ต้องใช้งาน ต่างคนก็ใช้งาน ต่างคนก็ต่างใช้งานมัน เป็นที่พักให้ใครๆมันเหนื่อยล้า ต่างคนก็ใช้งานมัน โอ้โหไม่เคยเลย ไม่เคยรอเลย
ไม่เคยรออะไรเราก็เรียกเลย
เป็นเหมือนเก้าอี้ไม้เก่า ที่ถูกวางไว้ ปล่อยไว้มาแสนนาน ในวันหนึ่งมันเคยมีค่าลายา ถูกนำมาใช้และชื่นชม มากมายเลย ในวันหนึ่งมันเคยมีค่ามากมายที่ถูกนำมาใช้และชื่นชม เป็นสิ่งของที่แสนสำคัญ ที่ไม่ว่าใครคนไหนต้องเคยเจอ เป็นที่พักให้ใครๆเมื่อเหนื่อยล้า ต่างคนก็ใช้งานมัน เปรียบ เหมือนใจ ของฉันที่ถูกใช้ แล้วถูกเธอทิ้งไปตามกาลเวลา ทุกครั้งและทุก หนาว เปรียบเหมือนใจ ของฉันที่ถูกใช้ แล้วถูกเธอ ใช้ เปรียบเหมือนใจ ของฉันที่ถูกใช้ และแล้วเธอก็ทิ้งไป เปรียบเหมือนใจ ของฉันที่ถูกใช้ แต่แล้วเธอก็ทิ้งไป แต่แล้วเธอก็มาทิ้ง เปรียบเหมือนใจ ของฉันที่ถูกใช้ แต่แล้วเธอก็ทิ้งกันไป เปรียบเหมือนใจ
ใจ อ่อนระหยโรยแรง กำลังคล้ายใกล้จะหมดหน จะหมด หน ทาง ทาง จะหมดหน หน หมดหนทาง ใกล้จะหมดหนทาง ทาง หน กำลังใคร จะหมดหนทาง ใกล้จะหมดหน ทาง ทางใกล้จะหมดหนทาง ใกล้จะหมด กำลังใกล้ใกล้จะหมด ใกล้ใกล้จะหมด หนทาง กำลังใกล้ใกล้จะหมดหนทาง ทาง กำลังใกล้ใกล้จะหมด หนทาง หน จิตใจอ่อน จิตใจ อ่อนระโหยด้วยแรงกำลัง คล้ายใกล้จะหมดหนทางทางใกล้ใกล้จะหมดหนทางทาง หมดหมด ใกล้จะหมดหนทางอ่ะ ลิ้นลดลง จิตใจ อ่อนระโหยโรยแรงกำลัง คล้ายใกล้จะหมดหนทางลิ้นลดลงมาไม่ขาดสาย เอ็นกายร้องไห้คำครวญ แววตาเชื่อมซึมเชื่อมซึมทุกทุกใจ ทุกใจ ออกมา เหมือนไม่มี ในเวลาแห่งความระทม ในเวลาแห่งความระทม พระองค์ไม่เคยละสายตายังเฝ้าดูห่วงหาและเกียร เนื้อเนื้อเนื้อ เพราะ ทุกอย่าง ทรงสดับคำร้องทูล ขอบคุณในความรักนี้สิ่งดีงามที่มี ฉัน ในทุกๆวัน ชีวิตนั้นมีค่า คนบาปอย่างฉัน กลับได้รับ ฉัน กลับได้รับความรักและเมตตา และพร้อมเข้ามา เป็นพระคุณสอนพระคุณ
ฉันที่ถูกใช้ แต่แล้วเธอก็ทิ้งกันไป สุดท้ายฉันคือเก้าอี้ตัวเก่า Yeah, yeah.
ได้แล้ว
How could I live without you?
อะไร บอกว่าให้ไปรอไม่รอนะ
อะไร
จำไว้
เร็วๆ
ต้องเก็บกระเป๋าอีกไม่ค่อยอยากอยู่คนเดียวเลย
เออว่ายังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลยไปเก็บกระเป๋า
อืมไม่อยากอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็แบบ
ฉันไม่มีค่า
ฉัน ฉัน ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังไปรักคนอื่นดีไหม ฉันมันดีฉันโง่จะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ยุงติดหัวเลย ไม่เปิดเพลงได้ไหม
ไม่ได้ถ้าอยากฟัง
ตึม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  ไม่รู้ว่าฉัน จะต้องทนอะไรต่อไป จะมีฉันคิดถึง
หนึ่งนาทีอาจจะพอให้คนทิ้งกันหนึ่งชั่วโมง
ฮัลโหล โยโยโยพยักหน้าหน่อยพยักหน้าหน่อยโยโยโย เก็บของกัน
ไปอาบน้ำก่อนมามาริว
เก็บของก่อนเบนซ์ อ่าฉันจะได้ขึ้นนอนเลยสบายตัว
ไม่ใช่ถ้าไม่งั้นเบนซ์ขึ้นก่อนแล้วนะ
ก็ถ้าเบนซ์สบายใจจะขึ้นก่อนก็ขึ้นไม่ได้ว่าอะไร โอ้ยยุงเต็มบ้านเลยตรงนี้
มาริวไม่รู้หรอก ไม่เข้าใจหรอก
อืมไม่พูดก็ไม่เข้าใจอ่ะเอาเสื้อเบนซ์เอาไป
ไอ้เสื้อนี้เราต้องเอาเก็บไหม
ความรักที่กว่าจะหาเจอใครที่ใจ เรื่องราวของคงดูสดใส
โรส โรส
โอ
โรส
้
โรส
โอ้
พอได้ละ โรส โรสพอได้ละ โรสพอได้ละ
คำมันคงต้องเปลี่ยนไป
เลิกคิดเลิกวุ่นวายสักที
คำคำคำ
เลิกคิดเลิกวุ่นวายสักที
จะดูจะคงไม่พอเท่าไรใจกับใจดวงเดียวไม่เคยจะเลี้ยวมองที่ใคร จ๋า รักคุณที่สุดรักคุณจนหมดใจ รักที่คุณให้มา รักที่ฉันมีค่าที่ความฉันยังจะรักษาดูแลด้วยหัวใจ และใจของผมจะไปไหน ใจใจที่มันอ้างว้างเรื่องความรักให้ห่วงใย คุณที่ยังไม่เปลี่ยนไป
เธอเคยบอกเอาไว้ จะรักกันจนสิ้นลมหายใจ จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงวันเวลาได้พาเปลี่ยนหัวใจ ให้คำสัญญาต้องถูกลืมไป เหลือเพียงฉันอยู่ตรงนี้ ว่าชีวิตของเธอเลือกอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้
แต่ชีวิตของฉันต้องอยู่ด้วยลมหายใจของเมื่อวาน แต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติม ทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้นและแม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกันแต่หัวใจฉันคงยังไม่ท้อ ที่จะก้าวเดินต่อไป
ดี แม็กจะนอนห้องผู้หญิงนะ
สู้ๆ
ดีนะ
อะไรนะ
นอนห้องผู้หญิงนะ
ใช่
เฮ้ยมาริวผมตั้งจังยังกระใจจิว
โรสข้าไปก่อนนะ ก็รู้ว่าท่านผู้นำทางข้า ไม่เป็นไรหรอกข้าแก้ให้ท่านเอง หนึ่งสอง อ๋ออยู่สี่นะ นอนแล้วแม่นอน รถ โอ้โหเป่าแอร์ให้ ยิ้ม กดยิ้ม เออยิ้ม เออ แม่โรถต้อง ฮะ ลงมาก็ได้มึงจะกลับมานอนที่เดิมก็ได้
โอ้ แค่สองอันเก้าแล้วเนี่ย
ครับครับ
ว่า
ไม่ย้ายไปนอนห้องไหน
อะ
ไม่เอา ไปฮะ
ไม่ได้ย้าย
กลัวดิกลัวเหรอ
หนาวเหรอ ไม่ได้กลัวมัน
ไม่เป็นอะไรบ้าเลย รู้หรือว่า
กูอะไร
มาริวไม่อยู่ หมายถึงว่าไม่ใช่กลัวอย่างนั้นหมายถึงว่ากลัวมันเป็นลางไม่ดีเหรอ
ก็เฉยๆแล้วนะ
มันแค่อยู่ในต่อ
เออก็นอน มาริวก็ย้ายมาฝั่งนี้ ฝันดีนะ ฝันดีอะไร ยังก็ยังไม่นอน
อ๋อ